เสียงที่ท่านได้ยินขณะนี้นะคะเป็นเสียงจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนบ้านหนองปลามันนะคะในวันนี้เราได้จัดงานนะคะจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนะคะเพื่อแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะที่จบการศึกษาภาคบังคับนะคะในปีนี้นะคะนักเรียนจบทั้งหมดนะคะจำนวนสิบเจ็ดคนด้วยกันนะคะ เรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะ มานั่งคู่กับลูกของท่านนะคะ ในวันนี้นะคะนอกจากเราจะแสดงความยินดีกับลูกหลานของท่านแล้วนะคะเรายังจะมอบบุตรหลานนะคะ ที่ฝากไว้กับเราสิบเอ็ดปีนะคะคืนสู่อ้อมอกของท่านด้วยนะคะ เรียนเชิญนั่งคู่กับลูกเลยนะคะ ตอนนี้นักเรียนยังขาดอยู่หนึ่งคนนะคะ และยังไม่เห็นท่านผู้ปกครองเลยนะคะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองเรียนชั้นม สาม นะคะมานั่งคู่กับลูกของท่านนะคะอีกไม่กี่นาทีนะคะงานก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะกิจกรรมการบายศรีสู่ขวัญนะคะก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะเรียนเชิญที่บริเวณพิธีนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นผู้ปกครองของนักเรียนเลยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติอันดียิ่งนะคะจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองท่านรัตนภูมิโนสุนะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะคะ ท่านที่มาถึงบริเวณงานนะคะเชิญฟังนะคะเชิญชมเชิญฟังลูกหลานของท่านนะคะบรรเลงดนตรีพื้นเมืองนะคะ
ฟังกันโดยฟังกันโดยคนละที่นะ อ่ะก็ อ่าฟังกันที่ฟังกันโดย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แอนไม่ต้องรีบคือไปคนละทางแล้ว
เชิญผู้ปกครองเรียนชั้นม สาม เลยนะคะ ตอนนี้ยังมาอยู่สามท่านนะคะ ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอันดียิ่งนะคะจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองนะคะ
ฟังกันตัวค่ะฟังกันตัวค่ะไปคนทางอ่ะ
ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะคะเรียนบ้านหนองปลามันนะคะขอต้อนรับท่านดร รัตนรัตนภูมิโนสุนะคะท่านผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองนะคะซึ่งขณะนี้นะคะท่านได้มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ แต่ เราเชิญท่านนะคะไป พักในห้องพักรับรองก่อนนะคะ เชิญคุณแม่เชิญผู้ปกครองนะคะ มานั่งคู่กับลูกของท่านนะคะ ท่านผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติมาทำพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้นะคะเราได้เรียนเชิญคุณพ่อสังวรเพไลนะคะได้ให้เกียรติมาทำหน้าที่นะคะบายศรีสู่ขวัญในครั้งนี้นะคะ
ยิ้มห้องยิ้มห้องก็บอกว่าให้ยิ้มห้อง
วันนี้